โอ้โหมัน
เหมือนจะโดนล็อกละเหมือนจะโดนล็อกแล้วค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามาลุยกันที่ นี่เลยบ่อดิน ลำหินนะคะ ไปดูกันดีว่ามันขนาดไหน
น้องปัดมาฝึก ขับรถเกียร์กระปุกเก่าๆนะครับพวงมาลัย Power นะครับ แล้วก็ จะเป็นทางออฟโรดนะครับ เป็นแบบพื้นฐานไม่หนักหนามากวันนี้ ให้น้องปัดลองนะครับ ก็รถจะมีระบบ ขับ 4 ขับ 2 แล้วก็4 slow นะครับ ตอนนี้เราขับ4 slow อยู่นะครับ ก็จะมีระบบเกียร์ที่ 2 ลูกที่ 2 นี่นะครับ ก็จะมีบอก 2S 4S แล้วก็ 4L นะครับ โอเค เดี๋ยวให้น้องปัดลองขับครับ เหยียบคลัตช์
ตื่นเต้นมาก
เข้าเกียร์1นะครับ ค่อยๆปล่อยไหลไป เติมคันเร่งนิดนึง นะครับ พอเป็น4 slow รถก็จะมี torque นะครับ
เอ้า
โอเค เดี๋ยวให้น้องปัดลองขับดูครับ นี่ครับ ก็จะเป็นเส้นทางให้เราฝึก ลองใช้เกียร์นะครับ
ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตาม ช่อง YouTube Facebook IG เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเจ้าจิ๋วหลงทางกันด้วยนะ
แล้วก็ ปรับเกียร์ลูกเลยครับดึงลงมาจนสุดเลย แล้วก็เลื่อนมาทางซ้ายแล้วก็ดึงขึ้นไป ดันขึ้น ขึ้นไหมไม่ขึ้น โอเคพอขับ2แล้วครับก็คือรุ่นนี้ต้องเป็นล้อตรงนะครับบางทีเกียร์มันไม่เข้าเงี้ยเราก็ขยับจาก 2S ไป 4 จาก 2S มา 4S หรือ 4S ไป 2S เนี่ยมันไม่จำเป็นที่เราจะต้องจอดแต่ถ้าเราเข้า 4L มันต้องจอด ไม่บอกลายนะครับนี่ อันนี้เป็นขับ2อยู่นะ โอ้โห มันว่ะเมื่อกี้ดูในด้านในคลิปเนี่ยมันเหมือนจะล่วงนะเดี๋ยวลองให้น้องปัดใช้ 4S ก่อนลองเปลี่ยนเป็น 4S ดึงลงครับโอเคเราก็มาดูหน้าจอขึ้น 4 wheel drive นะครับ สุดยอด ต่อไปลองใช้ 4L 4L ทำล้อตรงก่อน โอเคตรงแล้ว เปลี่ยนเป็น 4L ดึงมาทางขวา แล้วโยกขึ้นให้สุด ก็จะเป็นขับ 4 เหมือนเดิมแต่นี้จะเป็น
อ้าว
4L ก็คือ4 slow เดี๋ยวลองดูว่า มันจะหนึบขึ้นไหมไปวนอีกรอบนึง นุ่มขึ้นเห็นไหม มันจะนุ่มขึ้น
แต่มันเสียงมันแบบดูลุ้นเหมือนกันนะแบบมันจะแบบมัน
เบรกเบรกเบรก
อย่างเงี้ย
น้องปัดเหมือนมาเบรกไง
อ๋อ
เวลาอัดขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องเหยียบคลัตช์ไม่ต้องเหยียบคลัตช์แล้วนะปล่อยคลัตช์ไปเลยแล้วก็เหยียบวื้นให้มันขึ้นมา
ต้องเหยียบเลย อ๋อ คันเร่งมาเลย
มาทางซ้ายหน่อย เวลาลงปล่อยคลัตช์ ให้มันไหลไปนั่นแหละ ค่อยๆหยอดค่อยๆหยอด โอ้โหมัน วะ
มัน
โคตรมันเลยฮะ
น้ำแข็งหกแล้ว
เหี้ย
กับข้าวหกหมดแล้ว
เดี๋ยวเราเก็บกับข้าวเก็บน้ำแข็งเก็บกับข้าวก่อนนะครับปัดเอาตูดมาลงโคลนนะครับ
เดี๋ยวเก็บกับข้าวแป๊บนึง
ลองใส่
ลองปั่นดู
ขับสองดูก่อนว่ามันจะขึ้นไหมใส่ขับสอง ไม่ปั่นเลยนะ
เหรอ
ถ้างั้นถอยอีกนิดนึงถอยอีกนิดนึง โอเคนี่ล้อปั่นแล้วใส่เกียร์หนึ่ง โอเค ขับสองไม่ขึ้นลองใส่เป็น 4 4L 4L ยังขึ้น 4 wheel ได้ไหม โอเค พอหยุดทีนี้ใส่เกียร์หนึ่งแล้วเหยียบส่งอย่างเดียวเลย นั่นแหละ นั่นแหละ ปัดลองขึ้นร่องนี้นะครับโอ้ชันชันอีหลี ชันนะครับ โอ้ชันจริงครับต้องวิ่งขึ้น เดี๋ยว โอ้ โอ้ เอาบ้างพี่เอาบ้าง เอาพี่สวัสดีครับ ชันครับเนินนี้ชันจริงครับ โอ้ยสุดยอด สุดยอดเลยพี่ เทคมาครับเทคมาครับ เอาใหม่เอาใหม่เบรกเบรกเบรก ฝึกให้คุ้นฝึกให้คุ้น ทางฝึกนะครับถ้าเรา ฝึกไม่ได้เวลาเราไปเจอสถานการณ์จริงเราจะทำไม่ได้
โอเค
เราจะต้องฝึกให้มันคุ้นคือ ฝึกให้มันเฉยๆอ่ะ นิ่ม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  ไปปัดไปช่วยเขาก่อนเปล่า
เดี๋ยวยังไงพี่ก็เข้าไปนั่งเล่นด้วยกันได้นะ
ครับพี่ครับ วินอะไรอะพี่
ADM ครับ
เป็นวินไฟฟ้าอะพี่
ใช่ครับ
ผมใช้ดีเหมือนกันนะพี่ โอ้มันลื่นกระจุยเลยเนี่ย ประมาณทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ ให้น้องปัดเล่นล่องพวกนี้ครับ เอาละครับตอนนี้ น้องปัดเกิดอาการกันชนหลังบันไดติดดินนะครับบันไดติดดิน ตอนนี้บันไดติดดินครับ น้องปัดจะถอยนะครับล้อปั่นครับ เทคใหม่แก้สถานการณ์ด้วยตัวเองนะครับตอนนี้ ล้อติดนะครับ เอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เรียบร้อยโอเค ถอยยาวเลยครับถอยยาวเลยครับ โอ้ใจสู้ครับใจสู้ โอ้ เอาครับเอาล่องเดิมครับ เอาอีกครับเอาอีกครับ โอ้ย ตอนนี้บันไดเบี้ยวไปแล้วนะครับ น้องปัดยังไม่รู้ครับ มาดูการทำลายล้างของน้องปัดนะครับ ของไฟครับ นี่ครับ เป็นไงครับ ดินทั้งนั้น นะครับ นี่อันนี้จะหลุดแล้วนะครับ ต้องแกะออกมาแล้วนะครับ
อ๋อ
ไม่งั้น
มันขุดเข้าไปในดินใช่ไหมเมื่อกี้
หายกลางทางครับ โอเคครับ นี่ครับ การทำลายล้าง
ตอนนี้เรามาช่วยพักพวกนะคะ
อุ้ย
พี่บอยทำ พี่เขาทำอะไรอ่ะ
นี่มาช่วยหรือมาแกล้ง
พี่เขาทำอะไร
เป็นไรพี่เชษฐ์แขวน
โอ้โหไม่โอ้โห
โอ้
เดี๋ยว
เรียกว่ายักษ์
ลงก่อนลงก่อน บอกแล้วว่าอย่าให้ลงใช่ไหม
ไป
ไหลคันนี้ไหล
โอ้ไม่ เอาค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับ
บอยเพียนซิ่งครับผม
บอย นี่ <laughs> กับ น้องฟิล์มค่ะ ไปลุยกันดีกว่า
ไอ้แขกไม่รับเชิญว่ะ
โอเคเดี๋ยวเราใช้วิน ลากขึ้นมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กระเด็นขึ้นหน้าวิว
ใส่เกียร์ใส่ล็อก
เอายังไงเอาแบบติดหรือไม่ติดอ่ะ
เอาแบบติดหรือไม่ติด
ติดเลยติดเลยพี่ติดเลยเอาแบบพูดไปเลย
ไปเลยไปเลย เอาให้มันสุดๆไปเลยวันเนี้ย
50-50
เหมือนจะโดนล็อกละเหมือนจะโดนล็อกแล้วครับทุกคน ดินไม่ไปแล้วครับ
10 เซียนชิดซ้ายนะครับ
จากที่เราลุยกันไปเมื่อกี้ โอ้โอ้รองเท้าลื่น <laughs> ข้างในนี่ก็น่าจะเข้าอยู่นะ
หมดเลยครับทั้งหมด
ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตามช่อง YouTube Facebook IG เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเจ้าจิ๋วหลงทางกันด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย